แฟนเพจนี้จะอยู่ไม่ได้เกือบ สิบเอ็ด ปี อีกไม่กี่เดือนสิงหาครบ สิบเอ็ด ปี แต่ให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนจากการที่คนที่ติดตามเตหลายคน อาจจะไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวกับเต หรือไม่มีเวลาไม่มีปัจจัยอะไรเหตุผลต่างๆ เพราะเมื่อก่อนเตเป็นไกด์มาก่อน เป็นเจ้าของบริษัททัวร์ให้ความรู้เรื่องสวิตเซอร์แลนด์มาก่อน แต่เพิ่งให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนประมาณตั้งแต่ สองพันสิบหก มาจนถึง สองพันยี่สิบสาม วันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสาม เผื่อใครมาดูย้อนหลัง ข้างหลังนี้เป็นโบสถ์ ของแคทอลิก เดี๋ยวอาชีพเก่าจะกลับมา ข้อแรกเลย สถานการณ์จังหวะในการลงทุน ถ้าคุณจะรู้ว่าจังหวะในการลงทุนหรือสถานการณ์ในการลงทุนเป็นยังไง คุณก็ต้องมีความรู้กับสินทรัพย์ที่คุณลงทุนก่อน ความรู้ จะพาคุณเข้าไปถูกจังหวะที่จะทำให้คุณได้กำไรง่ายๆ คือ จังหวะในการลงทุน ตอนที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มสลาย ตอนเดือนพฤศจิกาที่มีข่าวเหรียญ เอฟ ที เอ็กซ์ โดนโจมตี ไม่ได้โดนโจมตีก็โดนขาย เทขายจากจุดเริ่มต้นคือ ซี แซด เจ้าของ ซี อี โอ ของกระดานเทรด ByteDance ไปเจอข้อบกพร่องของบริษัทในเครือของ เอฟ ที เอ็กซ์ ไอตัว Alameda Research บางอย่าง เขาจึงไม่มีความมั่นใจก็เลยเทขายเหรียญ เอฟ ที เอ็กซ์ จึงทำให้เกิด วิกฤตรอบสองของปีที่แล้วที่หนักหน่วงมาก ครั้งแรกคือ Luna Terra ใช่ไหม ตอนช่วงเดือนพฤษภา แล้วครั้งต่อมาก็เดือนพฤศจิกาเป็น สองวิกฤตใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นของปีที่แล้วที่เป็น จุดหลายคนที่ไม่รู้และไม่มีความรู้ในตลาดคริปโตกลัว และออกจากตลาดไป ซึ่งตอนที่ราคาต่ำสุดของ บิตคอยน์ รอบที่แล้วที่ผ่านมาคือ หมื่นห้าพัน ตอนเดือนพฤศจิกา เพิ่งกลับมาขึ้น หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลับมาขึ้น หมื่นแปด จนมาถึง สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ ใช้เวลา สองเดือนกว่า ถามว่านานไหม แต่บอกคุณได้เลยนะ ลงทุนธุรกิจจริงๆ คุณขายของหน้าร้านเนี่ย สองเดือนกำไรเลยไหม ไม่นะ เพราะเตก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบริษัทจริงๆ กว่าจะกำไร ทำทัวร์มาเกิน ห้า ปี และก่อนที่จะเปิดบริษัททัวร์ก็ลงทุนมาเกิน ตั้งแต่เรียนมหาลัยสำรวจเส้นทางใช้เวลาเป็น สิบ สิบห้า ปีได้อะ กว่าจะคืนทุนนะ ซึ่งการลงทุนถ้าคุณมีความรู้กับมัน คุณใช้เวลาไม่นานขนาดนั้น เพราะ ถ้าคุณมีตังค์มันก็ย่นระยะเวลาโดยการเรียนคอร์สออนไลน์หรือหาความรู้กับคนที่เขาทำได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เรียนมาเฉพาะทาง ขนาดเตจบท่องเที่ยวโดยตรงนะ เตยังใช้เวลานานมากกว่าเตจะได้กำไรคืนทุนกับสิ่งที่เตลงทุนไปในการ เรียนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อมาเปิดบริษัททัวร์ ซึ่งการลงทุนถ้าเท่ากันเลยนะ เตก็ต้องทำทัวร์มาก่อนเนาะ ไม่งั้นเตก็ไม่มีเงินตั้งต้นในการลงทุนหุ้นใช่ไหมล่ะ ลงทุนคริปโตอะไรนี้มันก็ต้องใช้ตังค์ ถามว่าถ้าใช้เวลาเท่ากัน สิบห้า ปีอะ การลงทุน แล้วใช้เงินเท่ากับการเปิดบริษัททัวร์ แต่บอกคุณได้เลยว่าลงทุนหุ้นกับคริปโตรวยกว่า สบายกว่าด้วย ไม่ต้องเหนื่อยแบบขายเวลาแลกเงิน ไม่ต้องมีลูกน้อง ไม่ต้องอะไร นี่บอกข้อดี แต่คุณต้องมีความรู้นะ ถ้าคุณไม่มีความรู้มันยากเสมอในทุกสิ่งในโลกนี้ ถ้าคุณไม่มีความรู้กับมัน